พาลูกชายมาเล่นสนามเด็กเล่นครับผม ขึ้นไปแล้วลูก ขึ้นทางไหน เอา จะขึ้นทางไหน นี่ครับ พาลูกชายมาเล่น สวนสาธารณะ สวนธนบุรีรมย์ บรรยากาศร่มไม้ พักผ่อนหย่อนใจ เย็นสบาย อากาศดีดีครับ